สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ เป็ดทองพูลนะครับ วิถีอิสระภาพนะครับ วันนี้นะครับ ถึงขั้นตอนนะครับบ้านไม้ไผ่นะครับ มาลงในพื้นที่1ไร่นะครับขุดบ่อเลี้ยงปลาเรียบร้อยนะครับ อันรั้วเรียบร้อยนะครับปลูกต้นไม้นะครับ ลงต้นไม้ บรรยากาศดีนะครับแถวนี้นะครับ ก็บ้านไม้ไผ่มาลงครับ วันนี้ก็เอามาโอ้เสียงไก่นะครับ เห็นไหมครับเสียงไก่ ก็วันนี้มาเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับพอดีนะครับ ก็เอาบ้านไม้ไผ่มาลงก่อนนะครับ แล้วก็มาดูแลพื้นที่นะครับ มาปลูกต้นไม้มาขุดบ่อเลี้ยงปลามาอยู่พื้นที่นะครับนี่ครับห้องน้ำเป็นไม้ไผ่แล้วก็บ้านหลังไม้ไผ่เห็นไหมครับนี่ นะครับข้อเสียของที่นี่คือว่าลมแรงหน่อยนะครับ ข้อเสียของบ้านไม้ไผ่นะครับ ลมมันแรง นะครับ ลมมันแรงนะครับพอเราถมขึ้นมาจากพื้นเนี่ย1 เมตรนะครับ ขุดจากบ่อขึ้นมาถมเนี่ย1 เมตรสูงขึ้นมานะครับ ลมจะมาช่องนี้เห็นไหมครับนี่ลมมาช่องนี้ครับนี่ แทงตรงมาเลยนะครับ เมื่อวานนี้ลมแรงมากๆนะครับ เนี่ยลมแรงมากๆลมมันผ่านช่องนี้มานะครับ ก็มาโต้บ้านนะครับ ซึ่งบ้านไม้ไผ่เนี่ยนะครับ ข้อเสียของเขาคือว่า ถ้าเราจะเทพื้นนะครับ เราก็ต้องยกมาวางได้เลยนะครับ แต่ว่าการล็อกเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมันต้องเราต้องเสริมเอาเองนะครับ หมายถึงว่า ทางร้านไม้ไผ่เขาจะมีมาให้เราคือว่าเป็นเข็มนะครับ ไม้ไผ่ เข็มไม้ลักษณะเข็มไม้เป็นไม้แบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาเหลา1 เมตรนะครับเหลาแหลมๆอย่างนี้1 เมตรนะครับ แล้วเขาก็แทงลงไป แล้วก็ผูก ซึ่งความเป็นจริงถ้าลมแรงๆเนี่ยผมว่ามัน เรากลัวนะแต่เมื่อวานนี้ลมแรงมันก็แค่ปะทะนะครับ แต่ก็ไม่ขยับนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เขาจะรองปูนไว้ให้แบบนี้ เมื่อวานนี้ลมแรงประมาณกลางนะครับ ลุงแถวนี้บอกว่ามันยังแรงกว่านี้อีกนะครับ แค่ประมาณกลางมันก็ตีบ้านตัวนี้ครับ ตีบึบบึบบึบผมก็กลัวว่า มันจะลอย นะครับความกลัวนะครับ วันนี้ก็เลยแก้ไขเบื้องต้นนะครับ นี่ครับขุดบ่อ ขุดหลุม50 เซน50 เซนนะครับ แล้วก็ ใช้เสาหน้า6นะครับ ยาว1.50 เมตร ลงไป50ดูครับ เทปูนหินเยอะๆเดี๋ยวรอปูนแห้งนะครับ เพื่อความสบายใจของเรานะครับ รอปูนแห้งแล้วก็ นี่ครับ จะยิงเข้าตรงนี้ เข้ายึดเสานี้นะครับ เสานี้ก็แน่นอยู่นะครับ ยึดเสานี้2ตัวนะครับ เป็นน็อต2ตัวยึดเลยเป็นน็อตยาวต่อกัน นี่ครับ นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ2เสาด้านโน้นอีก1เสานะครับ เพราะลมชอบมาด้านนี้นะครับ ลมชอบมาด้านนี้นะครับ นี่ลมมาด้านนี้ ลมมาแรงมากๆนะครับ เมื่อคืนนี้ นะครับ วันนี้ก็เลย นี่ครับยึด ถ้าใครจะซื้อบ้านไม้ไผ่มาลงนะครับ เย็นดีนะครับ ผมบอกให้เลยนะ เย็นนะครับ ด้านในจะเย็นนะครับ ผมนอนแล้วด้านในจะเย็นนะครับ ด้านในจะเย็น นะครับพัดลมเนี่ย ถ้าเกิดอากาศมันร้อนๆเปิดพัดลมสายตัวเดียวพอแล้วนะครับ ไม่ต้องติดแอร์นะครับ บ้านไม้ไผ่นี่เย็น นะครับเย็นนะ แต่ ก็ต้องดูเรื่องนะครับเรายกมาวางเราจะล็อกขาเขาไว้ยังไงนะครับ ต้องระวังลมเพราะตรงนี้ผมอยู่ชัยนาทนะครับตำบลวังหมัน เมื่อคืนนี้ลมแรงมากๆครับมาช่องนี้พายุมาโอ้โห ลมแรงฟ้าแรงนะครับพัดโต้บ้านบึ๊บบึ๊บผมก็กลัวนะครับกลัว ว่าจะลอยกลัวว่าจะขยับ ด้วยความกลัวครับเราไม่เคยเจอประสบการณ์ลมแรงๆแบบนี้นะครับ แต่ถามลุงแถวนี้เขาบอกว่ามันจะแรงกว่านี้อีกนะครับแรงกว่านี้อีก อันนี้แค่ปานกลาง ผมก็เลยว่าไม่ได้แล้วถ้าแรงกว่านี้อีกก็ต้องยึดแบบนี้นะครับเสาหน้า6เทปูนหนาๆลงไปเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ พอยิงติดปุ๊บก็กบเอากบก่อนนะครับเดี๋ยวกบนี่ครับดิน กบลงไปแล้วก็ยึดเสานะครับอย่างน้อยๆก็มั่นใจไม่ลอยไม่พลิกแน่นอน แล้วก็อุ่นใจขึ้นไปนะครับด้วยความกลัวนะครับ เนี่ยเสาห้องน้ำผมก็ยึดนะนี่ครับ ยึดแบบนี้นะครับพุก4ตัว นะครับที่ปูน2ที่เสา2ยึดแบบนี้ก็อยู่นะครับนี่ยึดใช้ยิงเข้าไปเลย นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ถ้าเราไม่ยึด ลมแรงๆมาห้องน้ำมันเบานะครับห้องน้ำเนี่ยมันเบา มันกว้างแค่เมตร 20ยาว2 เมตรแค่นั้นเอง นะครับเนี่ยมันอาจจะพลิกได้เนี่ยห้องน้ำนะครับ มันอาจจะพลิกไปทางนู้นได้ก็เลยต้องยึดไว้เมื่อวานนี้ลมแรงมาก ลมตั้งเฉยๆนะครับขนาดทับขานะไม่ได้กลางนะครับลมแรงมากครับเมื่อวาน ไฟดับนะครับเมื่อวานนี้ไฟดับ นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับช่องเป็ดทองพูนก็ได้มาอยู่ ชัยนาทแล้วนะครับมาอยู่ชัยนาทแล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับ ปลูกต้นไม้นะครับเพราะว่าเราต้องอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่เนี่ยต้นไม้เนี่ย มันจะเจริญงอกงามแบบว่าปล่อยทิ้งกว้างมันจะไม่งอกงามเต็มที่ถ้าเราอยู่เนี่ยหนึ่งหนอนแมลงอะไรที่มันมาทำ มากินใบเนี่ยเราก็จะออกได้เราต้องพรวนดินมันนะครับ1 ไร่นี่ข้างๆก็จะมีคอกหวายธรรมชาตินะครับ นี่ครับ หมอนทอง นะครับหมอนทอง ฝรั่งงามอยู่นะครับ มีมะนาวนะครับ มะม่วงนะครับ ชนกแล้วก็ เขียวเสวยนะครับแล้วก็ เป็นแก้วขมิ้นนะครับมะนาวมีนะครับ นี่ครับขุดจากบ่อขึ้นมานะครับมาถมดินด้านบน ดินที่นี่นะครับเป็นเหมือนหินแบบนี้นี่ครับหินแบบนี้ครับ ขึ้นมาจะเหมือนแบบ ดินเป็นเหมือนแป้งดินดานอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีหิน เห็นไหมครับเวลาโดนฝนเยอะๆเนี่ยเราเดินเนี่ยมันจะยวบ มันเหมือนกับว่ามันยังไม่อยู่ตัวยังไม่แน่นดีเพราะเราขุดขึ้นมาจากในบ่อเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรางน้ำไหลนี่ยังไม่แน่นนะครับ ห้องน้ำนี่ทำบ่อบำบัดนะครับขออนุญาตผ่านเลยนะครับขออนุญาตทำบ้านเลขที่นะขอเลขที่ผ่านเลยนะครับ มีบ่อบำบัดปุ๊บเนี่ยทางอำเภอเขาดูบ่อบำบัดปุ๊บเนี่ยเขาก็ให้ผ่านได้เลยถ้าเรามีรูปไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การขอบ้านเลขที่บ้านเนี่ยตัวบ้านเป็นอะไรก็ได้นะครับขอให้เราพักผ่อนอาศัยนอนได้ นะครับ แต่ห้องน้ำต้องถูกลักษณะต้องมีบ่อแต่จริงๆแถวนี้เขาไม่ต้องมีบ่อบำบัดก็ได้นะครับเป็นถังรองอย่างเดียวได้แต่ผมใช้บ่อบำบัดก็คือพอมีรูปไปปุ๊บเนี่ยมันผ่านเลยไม่ต้องถามอะไรมาก ไม่ต้องมีใบจากสาธารณสุขไม่ต้องมีใบจาก อนามัยด้วยนะครับบางที่ต้องใช้ใบจากอนามัยนะว่าห้องน้ำถูกต้องไหมผมไม่ต้องใช้นะอำเภอวัดสิงห์นะครับ ผ่านเลยนะครับได้บ้านเลขที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือบ้านไม้ไผ่เนี่ยมาอยู่ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะสร้าง เป็นบ้านปูนนะครับตรง ด้านนี้ นี่ครับ ที่กว้างนี่ถมรอไว้แล้วเห็นไหมครับ เอาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยหินฝุ่นมาลงเรียบร้อยนะครับนี่ครับที่กว้างตรงนี้ยาวไปนู่นนะครับนี่ก็จะปลูกตรงนี้นะครับ ปลูกตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับติดกับบ้านตรงนี้ นี่ครับปลูกยาวไปเลยนะครับ ปลูกยาวไปเลยครับชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ซอยห้องเอานี่ครับยาวแบบนี้ นะครับ ก็เอาไว้เวลาญาติพี่น้องมาก็เข้านอนได้นะครับพักผ่อนได้ นะครับด้านหลังก็ปลูก ไม้สักรอไว้แล้วนะครับงามแล้วนะครับโตแล้ว นะครับไม้สักนะครับนี่ไม้สัก เริ่มทำสวนเป็นผักพอเพียงเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ปีหน้านะครับประมาณสงกรานต์นี่ จะมีปลากินแล้วนะครับไม่ต้องซื้อแล้วก็ผักนี่จะมี แตงกวาเริ่มโตแล้วนะครับ พริกนะครับ มะกอกเห็นไหมครับ กล้วยนะครับกล้วยอยู่ด้านหลัง นี่พื้นที่1ไร่นะครับ40ทุกด้านนะครับ40เมตรทุกด้าน นะครับด้านหลังนี่41นะครับ40เมตรทุกด้านนะล้อมรั้วนะครับเรียบร้อยนะ อันนี้เป็นห้องเก็บของชั่วคราวไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอทำบ้านอะไรให้เสร็จตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว จะทำใหม่นะครับอันนี้ชั่วคราวไปก่อน ลงรถก็ชั่วคราวไปก่อนนะครับ เราต้องมาอยู่นะครับเวลาถ้าเราซื้อที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะวิ่งไปวิ่งมาไม่ไหวนะครับเพราะว่าค่าน้ำมัน นะครับถ้าอย่างผมนี่ไม่ได้มีงานอะไรนะครับทำงานออนไลน์ นะครับ เราลงจากรถก็ชั่วคราวไปก่อนนะครับเราจะอยู่เราจะได้ดูแลต้นไม้ บ่อปลาทุกอย่างมันจะเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเราอยู่ดูแลถ้าเราวิ่งไปวิ่งมาทิ้งไว้หญ้าก็จะรกแล้วก็ต้นไม้ก็จะไม่มีอะไรดูแลก็จะ ไม่งอกงามอย่างที่เราอยู่เองนะครับ ก็เลยเนี่ยครับก็เลยเอาบ้านไม้ไผ่เนี่ยมาลงชั่วคราวก่อนนะครับ หลังนี้ 30,000 นะครับ 30,000 แล้วก็ห้องน้ำเนี่ย 5,000 บาทนะครับ ห้องน้ำนี่เราเทพื้นไว้นะครับแล้วก็ตั้งชักโครกไว้นะครับ แล้วเขาก็ยกมาพร้อมบ้านนะครับมาครอบปุ๊บเราก็ล็อกขานะครับส่วนบ้านฝั่งนี้ไม่ได้ล็อกขาเพราะว่าด้านหลังในห้องน้ำเรายึดบังไว้แล้วนะครับ แต่ด้านข้างฝั่งนู้นลมมาตรงๆปะทะบ้าน เนี่ยครับ 30,000 บาทนะบ้านไม้ไผ่หลังนี้นะครับก็มาชั่วคราวไว้ก่อนนะครับเอามาอยู่ชั่วคราวพอกันฝนกันร้อนได้นะครับ ก็บ้านไม้ไผ่ดีนะครับโดยรวมดีเบานะครับแล้วขนส่งก็สามารถบรรทุกรถปิกอัพมาส่งเราได้นะครับเนี่ยหลังขนาดนี้อันนี้3 เมตร 70นะครับคูณ3 เมตร 70นะครับ สองด้าน นี่ครับเสาไฟเราก็ต้องตั้งเองนะครับไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านไม้ไผ่ขอไฟได้นะครับขอไฟได้ผ่านแน่นอนนะครับ ใครบอกว่าบ้านไม้ไผ่จะติดเรื่องขอไฟขอน้ำไม่ได้ไม่จริงนะครับนี่ครับผมตั้งเสาไฟเองเห็นไหมครับนี่ ให้ช่างงานไฟฟ้ามานะครับทำนี่ไปซื้อเสามา เดินไฟนะครับไปติดลูกแหลกข้างในนะครับแล้วก็ติดตู้กันดูดซะนะครับ ไฟฟ้าเขาไม่ได้ติดเรื่องบ้านนะครับพรุ่งนี้ เขาก็จะมาติดหม้อให้ผมแล้วที่เสาไฟด้านนอกนะครับนี่โยงมาจากด้านนอกเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ2 เฟสนะ เรียบร้อยบ้านเลขที่ได้เรียบร้อยผ่านนะครับบ้านไม้ไผ่ บางท่านบอกกังวลเอ้ยเอาบ้านไม้ไผ่มาลงจะขอบ้านเลขที่ได้ไหม จะขอน้ำขอไฟได้ไหมขอได้หมดครับ นะครับขอได้หมดนี่ครับผมมีลูกน้องที่ต้องเอามาดูแลเห็นไหมครับ นี่ครับบ้านไม้ไผ่3 เมตร 70นะครับคูณ3 เมตร 70ตั้งชั่วคราวไปก่อนนะครับอยู่ชั่วคราวไปก่อน พอเราพอมีตังค์เราก็ทำตรงนี้เพิ่มที่ว่างตรงนี้เห็นไหมครับ สัก 3-4 ห้องนะ3 ห้องก็น่าจะได้3 เมตร3 เมตร3 เมตรอย่างเงี้ยครับ3 ห้องก็พอแล้วนะครับลูกๆหลานๆมาก็อยู่กัน นะครับพอมีตรงนี้เราก็ทำได้ที่ว่างๆตรงนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยครับที่ว่างๆด้านหน้านี่ก็ยังว่างเยอะ นะครับไร่หนึ่งก็เยอะนะครับด้านหลังนี่เป็นบ่อเลย เลี้ยงปลานะครับก็นั่นนะครับฝากไว้นะครับว่า ถ้าลมแรงๆก็กลัวนะครับสำหรับผมผมกลัวเพราะว่ามันเบามันไม้ไผ่เนาะ แล้วขามันไม่ได้ยึดกับอะไรนะครับ ทางร้านเขาก็จะมีแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับแผ่นปูนคอนกรีตมาวางรองให้เรา นะครับเขาก็ตั้งไว้ให้เราแบบนี้แล้วพอลมมันมาเรารู้สึกไม่สบายใจนะครับ มันตีบึบๆผมกลัวมันลอยนะครับ แฟนก็กลัวก็เลยวันนี้ก็เลยเนี่ยนะครับ ปักเสาซะเลยนะครับ ลงทุนหน้า6ต้นละ330นะครับยาวเมตร 50นะครับแล้วก็เทปูนครึ่งลูก ใช้หินเยอะๆหน่อยนี่ครับ เทเรียบร้อยแห้งแล้วนะครับแน่นตึกเลย นะครับช่างบอกว่าอย่างนี้ไม่มีการไปครับถ้าไปก็ต้องเป็นเฮอริเคนแล้วนะครับ ที่จะเอาลอยขึ้นไปได้นะครับนี่ รอบหนึ่ง นี่ครับปูนแห้งเรียบร้อยในรอบพรุ่งนี้ กบแล้วก็ยึดเสาครับ โอเคครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดถูกใจนะครับ ช่องเป็ดทองพูลวิถีอิสรภาพไว้ด้วยนะครับมีอะไรก็จะแบ่งปัน นะครับ วันก่อนฝนตกนะครับพอลงปลาทับทิมลงปลานิลไปแล้วฝนตกแรงตอนเย็น ปลาตาย10 กว่าตัวนะครับลงอย่างละ100นะครับลงเพิ่มนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องเป็ดทองพูลด้วยนะครับ วันนี้ก็ ครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ